ผมจะมาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ไก่ ชูรส น้ำปลาทาก้น อันต่อไป
ทำอะไรครับ
ผมทอดไข่ครับ
ตอกไข่ครับ ตอกไข่ ตอกไข่ ต่อไปอะไรครับใส่อะไรบ้างครับ
ชูรส
ชูรสใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ เราใส่ชูรสนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนิดนึงพอลูก นิดนึง พอ ต่อไปใส่อะไรครับลูก
น้ำปลา
น้ำปลาใส่เท่าไหร่
1 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะเอาช้อนโต๊ะไหนช้อนโต๊ะคือช้อนแบบไหน ยกช้อนโต๊ะสิ
โคตรหอม
1 ช้อนโต๊ะนะ มาเต็มเลย1 ช้อนโต๊ะเต็มเลย อีกให้เต็มเลย คนให้เข้ากันเลยฮะ
กินอย่างฉุนอ่ะ
ทำอะไรครับตอนนี้
กำลังเตรียมน้ำครับ
เตรียมน้ำกี่ขวดครับ
1 1 2 3 1 2 3 4 4 ขวดนะ นี่ฮะทำไมให้พ่อกิน กินอีกแล้ว แรก
อาแบททำยังไง
นี่ ให้เอา <laughs>
ตอนนี้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เอามาทำอะไรครับตอนนี้
เอามาตากแดดไว้ครับ ก็สำหรับการทำก็มีแค่นี้นะครับ